เจ็ดสิบอ่ะ
อ๋อพี่น้องจ๋านี่เห็ดบ้านหนองบัวบ่ค่อยออกครับพี่น้องจ๋าเพิ่นว่าตะกี้นะอ๋อนี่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 พี่น้องอ๋อเห็ดอะไรอย่างเนี้ย เห็ดเหลืองๆกลมๆนี่นะเออนี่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 โอ้
สีเผาไม่เห็น
โด
เออเดี๋ยวให้ไปพอส่วนเขาก่อน
กะเอออ่ะเท่าไหร่ก็สองร้อยกะ
สองร้อยจ้า
จ้าตามหันโอ้โหเปิ้นว่าถ้าใครกินเห็ดอยากรู้ว่าเห็ดมีพิษบ่มีพิษ เอาไปทอดหรือเพื่อหรือผัดหรือทำให้ผัวกินนะรับรองว่าเราเราเราจะรู้ว่าเห็ดนั่นมีพิษหรือเปล่า
แกงเจ้า
อ่าถ้ากินมาได้นี่ตาย
เป็นเอาแกงเจ้าว่าจะเอาทอดเอาแกง
อ๋อแกงกะอ๋อแกงอันนี้เห็ดอะไรอย่างเหรอ
เห็ดขลานขะเหลียง
ปลาเปลืองเหลืองเหลืองเลยเหรอ
ขลานขะเหลียง
อ๋อแล้วอันนี้อ่ะเห็ดโคน
อันนั้นเห็ดลม
เห็ดลม
เห็ดลมเจ้า
อ๋อเอาไปตำน้ำพริกเนาะโอ้บ้านหนองบัวอำเภอเทินจังหวัดลำปางจัดให้ว้าถุงละสองร้อยเหมือนกัน
อันนั้นห้าสิบบาท
โอ้เห็ดสำหรับลมๆเลยนะ
อันนี้ยี่สิบเจ้า
อันนี้ยี่สิบเลยเหรอ
อันนี้สองร้อยกิโล
อันโอ้โหกิโลหนึ่งสองร้อยจ้าตามนั้นใครสนใจก็มาเนอะตอนนี้เข้าป่าเข้าแพะเข้าดอยกันหมดอะตามบ้าน